สวัสดีค่ะ กองภาษีขอนำเสนอเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีของผู้เกษียณนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขทางภาษี วิธีการคำนวณภาษีของเงินที่ผู้เกษียณจะได้รับนะคะ เงินที่ผู้เกษียณจะได้รับจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะอย่างแรกคือเงินตอบแทนความชอบในการทำงานนะคะ อัตราของเงินที่จะได้รับก็เป็นไปตามอายุงาน การเสียภาษีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะเลือกรับในปีไหนนะคะ ถ้ารับในปีที่เกษียณก็จะคำนวณแบบเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงาน เลือกรับในปีถัดไปก็จะเป็นเงินเดือนค่าจ้างปกตินะคะ เงินตัวที่สองก็คือเงินเดือนค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนหรือเงินเวลาพักผ่อนนะคะ อันนี้จะคำนวณภาษีแบบเงินได้เงินเดือนปกตินะคะ ไม่ว่าจะรับในปีไหนก็ตาม อันที่สามคือเงินกองทุนสงเคราะห์หรือกกทนะคะ แล้วแต่ผู้เกษียณจะเลือกเลือกรับเช่นกันนะคะ ว่าจะรับในปีไหนนะคะ แต่สำหรับเงินกองทุนสงเคราะห์อันนี้เนี่ยเฉพาะพนักงานที่ยังยังดำรงสมาชิกกองทุนสงเคราะห์นะคะ ซึ่งโดยมากพนักงานไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนเป็นเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วนะคะ มาดูตัวเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ผู้เกษียณนะคะ ถ้าเป็นสมาชิกมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปเนี่ย เงินผลประโยชน์ใดๆที่รับจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ได้รับยกเว้นค่ะ มาดูเมื่อกี้ที่กล่าวถึงเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงานนะคะ ในการเสียภาษีแบบนี้เนี่ยก็จะมีการให้หักค่าใช้จ่ายตามเงื่อนไขของการคำนวณนะคะ จะเป็นการคำนวณที่แยกจากเงินได้ปกติ เงินได้เงินเดือนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ารับเงินตอบแทนความชอบในปีที่เกษียณฐานภาษีจะเยอะนะคะ มันจะแยกกันคำนวณ และเมื่อแยกกันคำนวณแล้วเนี่ย สิทธิลดหย่อน เงินได้ปกติของเราต่างๆเนี่ยก็จะไม่สามารถนำมาลดหย่อนในการคำนวณเงินได้เพราะเหตุออกจากงานอันนี้ได้เช่นกันนะคะ การคำนวณเนี่ยก็จะแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ อย่างแรกที่เราต้องดูก็คือเงินได้ เราจะได้เงินได้เท่าไหร่นะคะ เงินได้ที่ที่ออกจากงานอันนี้ค่ะ อันที่สองขอไข่เนี่ยก็จะมาคำนวณเปรียบเทียบฐานเงินได้ เพื่อคำนวณหาค่าใช้จ่าย นะคะ ซึ่งก็ต้องพอคำนวณมาแล้วเนี่ยก็ต้องเลือกระหว่างกอไก่ขอขอไข่หนึ่งหรือขอไข่สองนะคะ เพื่อมาหาฐาน พอเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ก็จะมาถูกคำนวณตามอัตราภาษีนะคะ ซึ่งอัตราภาษีอันนี้ก็จะไม่ได้รับยกเว้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ก็คำนวณตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะ สำหรับการคำนวณเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงานนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะคะ เอาเงินได้มาหักค่าใช้จ่าย ได้เงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย แล้วก็ไปคำนวณตามอัตราภาษีนะคะ มาดูตัวอย่างการคำนวณกันเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ มาดูตัวเงินได้ที่จะได้รับนะคะ ก็คือจะเป็นตัวเงินเพื่อตอบแทนความชอบ ซึ่งก็เป็นไปตามอายุงาน นายไฟฟ้าร่าเริงอายุงาน สามสิบห้า ปีก็มากกว่า ยี่สิบ ปี ก็จะได้รับเงินเพื่อตอบแทนความชอบ สี่ร้อย วันนะคะ ก็คำนวณไปก็เอาเงินเดือนหาร สามสิบ วัน ก็จะได้ว่าเราได้เงินวันละเท่าไหร่นะคะ ก็คูณ สี่ร้อย วันไป ก็จะได้ยอดมาประมาณ เจ็ดแสน กว่า ทีนี้มามาขอไข่ก็คือคำนวณเพื่อเปรียบเทียบหาฐาน เพื่อจะไปคิดค่าใช้จ่ายนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณอายุงาน วิธีที่สองก็ถัวเฉลี่ย สิบสอง เดือนนะคะ เอา สิบสอง เดือนมาหาค่าเฉลี่ย แล้วก็บวกด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนถัวเฉลี่ย ค่อยไปคูณอายุงานนะคะ สุดท้ายก็นำเอาเงินได้ที่น้อยที่สุดนะคะ ระหว่างกอไก่ ขอไข่วิธีที่หนึ่ง แล้วก็ขอไข่วิธีที่สอง มาเพื่อเป็นฐานในการคำนวณ จากตัวอย่างอันนี้นะคะ ที่น้อยที่สุดก็คือตัวกอไก่นะคะ เจ็ดแสน แล้วเราก็มาคำนวณกันนะคะ ก็คือเอาเงินได้ที่เราจะได้เนี่ย เอามาตั้งต้นนะคะ ก็คือ เจ็ดแสน กว่าก็คือตัว ตัวกอไก่ที่เมื่อกี้ที่เราคำนวณนะคะ หักค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะหักได้สองส่วนนะคะ ส่วนที่หนึ่งก็คือ เจ็ดพัน คูณอายุงานนะคะ และส่วนที่สองก็คือนำฐานเนี่ยที่เมื่อกี้ที่เราเลือกกันไว้ ก็คือที่เราเลือกกันไว้ก็จะเป็นกอไก่นะคะ ฐานมาหักค่าใช้จ่ายส่วนที่หนึ่ง ก็คือเอาฐานมาหัก เจ็ดพัน คูณอายุงานนะคะ แล้วก็คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหารสองเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็รวมสองค่าใช้จ่ายหักจากตัวเงินได้นะคะ ได้เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้ว นำมาคำนวณตามอัตราภาษีนะคะ ได้เงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย สองแสน กว่านะคะ ก็อันนี้ก็เงินได้ไม่เกิน สามแสน ก็จะเสียอัตราภาษีร้อยละห้าค่ะ ก็ได้ภาษีที่ต้องเสียมา หนึ่งหมื่น กว่านะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ดสตางค์ มันก็จะดูค่อนข้างยุ่งยากนิดหน่อยนะคะในการคำนวณ เพราะทีนี้ทางกองภาษีก็เลยมีโปรแกรมการคำนวณ เพื่อให้ผู้เกษียณสามารถไปทดลองกรอกข้อมูลได้ ง่ายๆนะคะ หรือจะเข้าไปในหน้าอินเทอร์เน็ตนะคะ เลือกเกี่ยวกับพนักงานนะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกการคำนวณภาษีเงินได้ของพนักงานที่เกษียณอายุนะคะ หรือว่าไปเข้าในแบนเนอร์อินเทอร์เน็ตปกตินะคะ ตรงข้อมูลสวัสดิการเนี่ย ก็สามารถเลือกคำนวณภาษีเงินได้พนักงานที่เกษียณอายุได้เลยค่ะ เข้าหน้าอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนถึง สวัสดิการนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นการคำนวณภาษีเงินได้พนักงานที่เกษียณอายุ ก็จะเป็นหน้าคำนวณภาษีเงินได้นะคะ หรือขึ้นไปด้านบน เกี่ยวกับพนักงานนะคะ เลือกเกี่ยวกับเกี่ยวกับพนักงาน แล้วก็เลือก เลื่อนลงมานะคะ เลือก การคำนวณภาษีเงินได้ของพนักงานที่เกษียณอายุนะคะ หน้าจอโปรแกรมการคำนวณก็สามารถกรอกข้อมูลได้เลยนะคะ ก็คือกรอกข้อมูลเป็นตัวเลขโดยที่ไม่ต้องใส่ลูกน้ำอะไรนะคะ ถ้ามีจุดทศนิยมเนี่ยก็ให้ปัดเลย ปัดขึ้นปัดลงก็ได้นะคะ แล้วก็ให้กรอก เป็นตัวเลขโดยที่ไม่ต้องใส่จุดทศนิยมค่ะ อันนี้คือตัวอย่างเมื่อสักครู่ของคุณไฟฟ้าร่าเริงนะคะ ข้อมูลภาษีเงินได้มกราถึงกันยานะคะ สามารถคำนวณหาได้โดยการ ต้องหาภาษีต่อเดือนก่อนนะคะ ก็คือ สามารถไปดูได้ที่ Pay Slip นะคะ ด้านล่าง Pay Slip น่ะจะมีตัวภาษีสะสมนะคะ เอาตัวนั้นนะมาหารเดือนก่อนนะคะ อย่างเช่นภาษีสะสมของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็นำมาหารหก เพื่อที่จะได้ยอดเงินภาษีต่อเดือน และนำตัวภาษีต่อเดือนอันนั้นน่ะไปคูณเก้า พอคูณเก้าแล้วก็จะได้ ยอดภาษีเงินได้ตั้งแต่มกราถึงกันยา เพื่อมากรอกข้อมูลคำนวณตรงนี้นะคะ ข้อมูลภาษีสะสมตัวนี้ก็จะมีผลต่อการคำนวณภาษีของ เงินวันลาพักผ่อนนะคะ เพราะว่าตัวเงินวันลาพักผ่อนจะถูกคำนวณแบบเงินได้เงินเดือนนะคะ ใส่ข้อมูลเสร็จโปรแกรมก็จะคำนวณให้นะคะ เขาจะสรุปเปรียบเทียบให้มีสามวิธีนะคะ ที่เขาจะสรุปให้ดู เราก็สามารถมาดูได้เลยว่า อันไหนที่เราจะเสียภาษีน้อยที่สุดนะคะ ตามตัวอย่างที่เราที่ผ่านมาเนี่ย มันจะจะเห็นได้ว่า วิธีที่เสียภาษีน้อยที่สุดก็คือวิธีที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือรับเงินตอบแทนความชอบในปีที่เกษียณ แล้วก็ไปรับเงินเวลาพักผ่อนในปีถัดไปก็คือปีหกสี่นะคะ ตามอนุมัติเนี่ย อนุมัติจ่ายเงินนะคะ การจ่ายเงินครั้งที่หนึ่งจะวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสาม นะคะ การจ่ายเงินครั้งที่สองนะคะ ก็คือรับเงินในปีถัดไปเนี่ย จะเป็นวันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ซึ่งกองภาษีก็จะมีหนังสือเป็นทางการนะคะ แจ้งกำหนดการแล้วก็วิธีปฏิบัติให้ทั้งผู้เกษียณแล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดต่อไปนะคะ แบบฟอร์มคำร้องต่างๆ สามารถดาวน์โหลดได้จากหน้าโปรแกรมเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ แบบฟอร์มคำร้องขอรับเงินเพื่อตอบแทนความชอบเนี่ย ผู้เกษียณติ๊กกรณีที่เกษียณอายุนะคะ แล้วก็ระบุปีที่จะรับเงินได้เลยค่ะสำหรับแบบฟอร์มคำร้องขอรับเงินเดือนค่าจ้างวันหยุดพักผ่อนนะคะ ผู้เกษียณสามารถยื่นไว้กับหน่วยงานต้นสังกัดได้นะคะ แต่หน่วยงานต้นสังกัดเนี่ยจะสามารถยื่นให้กับทางเขตหรือว่าทางกองภาษีเนี่ยได้ก็หลังจากที่ผู้เกษียณพ้นสภาพคือหลังจากวันที่ สามสิบ กันยานะคะ ส่งมาพร้อมใบลาต้นฉบับนะคะ แล้วก็ให้หัวหน้าหน่วยงานรับรองข้อมูลวันลานะคะ รับรองว่าจำนวนวันลามีเท่านี้จริงๆนะคะ ก็คือส่งมาได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาเป็นต้นไปนะคะ ไม่สามารถส่งมาก่อนได้นะคะ การยื่นภาษีในปีหน้านะคะ ผู้เกษียณจะต้องยื่นตัวยื่นแบบพงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกสี่ นะคะ เงินได้ประเภทเงินได้ที่ผู้เกษียณจะต้องเลือกเพิ่มขึ้นมาคือตัวเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงานค่ะตัวอย่างหนังสือรับรองนะคะ ก็คือเงินได้เงินเดือนก็จะอยู่ด้านบน แล้วก็ตัวเงินได้เพราะเหตุออกจากงานเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะคะ ใบแนบพงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง การคำนวณเงินได้เพราะเหตุออกจากงานเนี่ยคำนวณแยกกับตัวเงินได้เงินเดือน เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกแยกออกมาให้คำนวณต่างหากนะคะ ถ้าอย่างในระบบคอมพิวเตอร์ระบบยื่นออนไลน์ของสรรพากร ถ้าเลือกเงินได้ประเภทนี้ไว้ เลือกเงินได้ที่นายจ้างจ่ายให้ครั้งเดียวเพราะเหตุออกจากงานอันนี้ไว้ในหน้าประเภทเงินได้นะคะ มันก็จะ pop up ตัวใบแนบอันนี้ให้ให้เรากรอกเช่นกันนะคะ หนังสือรับรองอัตราเงินเดือนอันนี้ก็จะเป็น มีความจำเป็นจะต้องใช้ ประกอบการยื่นแบบแสดงรายการนะคะ ยื่นแบบภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันจะ ระบุ อายุงานนะคะก็แล้วก็ อัตราเงินเดือนย้อนหลัง สิบสอง เดือนที่เราจะต้องนำไปคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ประกอบในการยื่นแบบค่ะ เรื่องสิทธิประโยชน์ของผู้เกษียณนะคะ ทางด้านภาษีเนี่ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อกองภาษีได้ หรือว่าสอบถามกับทางบุคลากรเขตที่ท่านสังกัดอยู่ได้เลยนะคะ ทั้งนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า ผู้เกษียณทุกๆท่านนะคะ จะได้รับประโยชน์จากการบรรยายครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ พี่ๆผู้เกษียณทุกท่านนะคะ มีความสุขกับชีวิตในวัยเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ